สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูไข่เจียวแบบคลีนๆมาฝากกันเลยนะคะ ถึง 3 เมนูนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแรกกันก่อนค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมนะคะ ในส่วนของนี่เลยนะคะ หั่นค่ะ หั่นให้ละเอียดหน่อยนึงนะ เวลาลงใน ไข่แล้วมันจะแบบ กรุบๆพอดีนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้พริกนะคะ เพื่อเร่งการเผาผลาญนะ ถ้าเกิดคนที่ไม่ต้องการให้มันเผ็ดมากนะคะ ก็หั่นพริกออกแล้วอย่างนี้นะคะ หั่นเฉียงๆก็ได้นะคะ หรือจะเอาแบบอย่างนี้ออกนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เผ็ดเยอะนะคะ ก็พริกเนี่ยจะช่วยเร่งการเผาผลาญได้ดีนะคะ หรือใครจะใส่พริกหวานก็อร่อยนะ เราจะใช้ไข่ประมาณ4ฟองนะคะ เพื่อที่จะได้ไข่ที่สวยนะ แต่ถ้าเป็นเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่กว่านี้นะคะ อย่างเช่นเบอร์1หรือเบอร์0นะคะ สามารถใช้แค่ประมาณ2ฟอง3ฟองได้นะคะ ตีไข่ให้เข้ากันก่อนค่ะ ทานตะวันนะคะ หรือน้ำมันซันฟลาเวอร์ก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่พริกสดลงไปด้วยค่ะ ต้องเอาขอบด้านข้างอย่างนี้นะคะ คนให้ตรงกลางมันสุกด้วยนะ นะคะ มันจะได้สุกทั่วนะคะ แล้วก็เป็นก้อนที่กลมนะ เอาละค่ะ เรากลับด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสุกแล้วจัดการกันค่ะ แล้วนะคะสำหรับไข่เจียวนะคะ เห็ดเข็มทองนะคะ ก็บอกเลยว่ากลมสวยมากๆเลยนะคะ แล้วเราตกแต่งจานนิดนึงก่อนเสิร์ฟนะคะ ทานคู่กับซอสคลีนอะไรก็ได้นะคะ รับรองอร่อยแน่นอนนะคะใช้ใบโหระพานะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยระบบย่อยอาหารนะคะ แล้วก็ท้องไม่อืดด้วยนะคะ แถมได้วิตามินซีที่เข้มข้นมากๆเลย อย่างที่สองค่ะ ไข่เราใช้ไข่ประมาณ2ฟอง เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยเนาะ เร็วๆนี้จะสอนทำผงปรุงรสนะคะ เสร็จนะคะ เราก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ใส่ในส่วนของใบโหระพาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้น้ำมันที่ใส่ลงไปเนี่ยนิดเดียวพอนะคะเราจะใช้น้ำมันนะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราจะใช้น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะนิดเดียวพอนะคะแล้วก็รอกระทะร้อนนิดนึงเราใช้เป็นหม้อทรงลึกอย่างนี้นะมันจะได้เขาเรียกอะไรนะจะได้ในส่วนของตัวไข่ที่หนานะคะเนี่ยค่ะแล้วรอมันร้อนนิดนึงนะรอกระทะร้อนนิดนึงนะคะแล้วเราถึงจะมาใส่ในส่วนของไข่นะคะที่เป็นไข่โหระพากันนะคะมันจะได้ไข่โหระพาที่หนานะหลักการจะคล้ายๆกับการทอดไข่ชะอมนั่นเองค่ะ เริ่มค่ะ คนนะเพื่อให้ตรงกลางมันสุกนึกออกไหมแล้วเดี๋ยวมันจะได้พลิกง่ายเนี่ย คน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 ไว้ นะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ ก็ เป็นเมนูคลีนที่ทำง่ายนะคะบอกเลย นะ คนคนอย่างนี้นะเดี๋ยวเราพลิกกันนะคะมันจะง่ายมากในการพลิกนี่นะคะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะให้มันจับตัวอย่างนี้เรียกว่าจับตัวแล้วนะเดี๋ยวเรารอให้ด้านล่างมันนั่นก่อนแล้วก็เลย รอแป๊บนึงนะ เนี่ยมันต้องขึ้นขอบอย่างนี้นะเดี๋ยวเราพลิกนะคะ นะคะเดี๋ยวเรารอไปจัดจานกันค่ะ ไงมั่งคะสำหรับเมนูนี้นะคะสำหรับไข่เจียวโหระพานะคะแบบง่ายๆสไตล์รักสุขภาพค่ะซึ่งเราสามารถทานกับซอสมะเขือเทศคลีนได้ทีนี้เรามาทำไข่เจียวเร่งการเผาผลาญกันนะคะซึ่งเป็นไข่เจียวแบบคลีนๆกันนะคะไข่เจียวเต้าหู้นั่นเองค่ะเต้าหู้ไข่นะคะขั้นแรกนะคะให้เราหานะคะในส่วนของนะคะ ต้นหอมนะคะมาหั่นนะคะ นั้นนะคะตามด้วยพริกนะคะเพื่อเร่งการเผาผลาญกันนะคะสไตล์คลีนๆเนาะ ใครชอบเยอะก็ใส่พริกเยอะนะคะถ้าใครชอบน้อยๆก็ใส่พริกน้อยๆพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากหรอกในความคิดส่วนเต้าหู้ไข่ค่ะ พักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะเดี๋ยวเรามาตอกไข่กันนะคะ และใช้น้ำปลาโลโซเดียมนะคะ ใส่นิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ในส่วนของ พริกนะคะ และเต้าหู้ไข่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดการกันนะคะ โดยที่เราจะเลือกใช้น้ำมันที่เป็นน้ำมันดีนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้ค่ะ
เอามาผ่าซะ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำมันที่ดีนะคะ ก็คือน้ำมันมะกอก ร้อยมันร้อนนิดนึง ใส่ไข่ลงไปค่ะ เป็นไข่เจียวเร่งการเผาผลาญนะคะ แถมมีเต้าหู้ไข่อีกด้วยนะคะ เป็นไงมั่งสำหรับแกง เป็นไงมั่งสำหรับไข่เจียวนะคะ เต้าหู้ไข่นะคะ ที่เร่งการเผาผลาญแบบคลีนๆกันนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพทุกคน หวังว่าคงเป็นไอเดียดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ